สวัสดีทุกคนจะบอกว่าในคลิปนี้ก็ตามชื่อคลิปนะ เราก็จะมารีวิวตัวละครใหม่ๆใน Roblox กันอีกแล้ว เดี๋ยวมาอัปเดตกันสักหน่อยว่าตัวละครใหม่ๆที่น่าสนใจมีตัวละครไหนบ้าง จะบอกว่ามีตัวละครหนึ่งที่พี่นิวแบบว่า เออก็ก็ชอบแหละนะมา นั่นคือตัวละครกุ้ง โอ้โหนี่มันกุ้งตามสั่งอาคาริงิหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีตัวละครกุ้งเข้ามาทุกคน เออนะมันคือตัวละครเลยนะมันไม่ใช่ชุดนะ บอกเลยว่าเป็นตัวละครกุ้งที่ พอเห็นแล้วคือแบบว่าอยากจะเอาไปย่างแล้วก็ไปจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดมาก และตัวละครต่อไปที่ไม่คิดว่าเออมันจะมีแต่มันก็มีนะ นั่นคือตัวละครยุง ทุกคนคิดว่านี่คือยุงหรือเปล่า นี่เราบอกถึงขั้นมีตัวละครยุงเหรอเนี่ย แต่ว่าปีกยุงนี่คือดูเล็กไปหน่อยนะ แล้วตัวละครตัวต่อมาที่น่าสนใจนั่นก็คือนี่เลย อีกนิดเดียวเนี่ยมันก็จะกลายเป็นมนุษย์ล่องหนแล้วนะ เพียงแต่ว่ามันมีเหมือนเป็นกระดาษสามเหลี่ยมแปะๆไว้รอบตัวแบบนี้ แต่ข้างในตัวเราเนี่ยเป็นโป่งๆนะ หรือว่าในอนาคต Roblox จะมีตัวละครล่องหนหรือเปล่า แต่ว่าในคลิปนี้เราจะมารีวิวตัวละครตัวนี้กันแบบจัดเต็ม นั่นก็คือตัวละครทะแดนนี่เลย ตัวละครเก้าอี้ <laughs> แล้วมันเป็นตัวละครเก้าอี้ที่เนียนมากๆเลยทุกคนดู มันจะมีเหมือนกับว่าเป็นใบหน้าของเราอะอยู่บนเก้าอี้ตรงนี้ แต่เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนสีกันดูไหมทุกคน เพราะว่าตอนนี้สีตัวละครเก้าอี้เราเนี่ยมันยังไม่เนียนนะ ส่วนมากเนี่ยเก้าอี้แบบนี้จะเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมอืม จะเห็นว่าตัวละครนี้เนี่ยมันก็สามารถเปลี่ยนสีได้แค่ช่วงแขนช่วงขานะ แต่ว่าช่วงลำตัวเนี่ยจะเป็นสีเขียวเห็นไหมทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราลองใส่เสื้อเข้าไปกันดูนะ สมมุติพี่นิวก็เลือกเป็นเป็นเสื้อสีน้ำตาลแล้วกันนะ อ่ะอุ้ยเนียนเลยทุกคนเนี่ยพอเราใส่เสื้อสีน้ำตาลเข้าไปอะตัวละครเก้าอี้เราก็แบบคือแบบเนียนไปเลยเหมือนเก้าอี้จริงๆ เอาแหละเดี๋ยวเราใช้ตัวละครนี้เข้าไปใน Brookhaven กัน ดูกันนะว่าจะจึ้งแค่ไหนไป แต่พอเราเข้ามาใน Brookhaven เนี่ยจะเห็นว่าตรงขาเก้าอี้เราอะอยู่ดีมันก็กลายเป็นสีนี้ พอเรามาตรงเปลี่ยนสีผิว มันก็เปลี่ยนได้แค่ช่วงบน แต่ว่าช่วงล่างมันกลายเป็นสีนี้ไปซะอีก สงสัยว่ามัน bug สีนะทุกคนนะอ่ะไม่เป็นไรก็ประมาณนี้ละกัน มาดูกันว่าถ้าเกิดเราเนี่ยใช้ตัวละครเก้าอี้เข้ามาใน Brookhaven จะสามารถแกล้งคนได้ขนาดไหน <laughs> มาบ้านหลังนี้ละกัน เพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นคนไทยด้วยนี่ชื่อคนไทย แต่ข้อเสียของตัวละครนี้ก็คือ เวลาเรายืนอยู่เฉยๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะหันหัวนะทำให้แบบว่าตัวละครตัวนี้ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่เนี่ยเห็นไหมมันหันหัวแบบนี้ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็คือเป็นการนั่งแทนแบบนี้แล้วกันนะ ถ้าเกิดเรานั่งแบบเนี้ยตัวละครเรามันก็จะไม่ค่อยหันหัว เพียงแต่ว่าตัวละครเก้าอี้เรามันจะดูเตี้ยลงแค่นั้นไม่เป็นไรประมาณนี้ละกันนะเอาแหละเดี๋ยวเราแบบว่าลองเข้ามาตั้งในบ้านคนนี้อุ้ยรู้สึกว่าไม่ได้ล็อกบ้านด้วย จะไปตั้งตรงไหนให้เนียนดีอะสมมติเรามาตั้งตรงนี้นะจะบอกว่ามันก็กลมกลืนไปเลยนะ เหมือนกับว่าเราเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งในบ้านอะแต่ก็ไม่รู้นะว่าเจ้าของบ้านอยู่บ้านหรือเปล่า ถ้าเกิดเจ้าของบ้านไม่อยู่บ้านนี่ก็นั่นแหละหมดสนุกเลย โอเค สรุปว่าเจ้าของบ้านไม่อยู่ และแล้วเราก็มาเจอบ้านบนเกาะชื่อว่าซอฮ่าชื่อแบบนี้คนไทยแน่นอน เราจะเนียนๆขยับขยับเข้าไปในบ้านเขากันแล้วกันนะเพราะรู้สึกว่าตอนนี้เจ้าของบ้านคือ ยืนอยู่ตรงหน้าบ้านนะเราจะเนียนๆแบบว่าเลาะไปข้างหลังบ้านละกันฟึบอืมเหมือนเดิมนะทุกคนปักเข้าไปแล้วเราก็จะเนียนๆมาเป็นเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเขากันเอ้ยเดี๋ยวนะเราต้องเป็นเก้าอี้ตรงนี้เออนี่เราจะเป็นเก้าอี้ตรงนี้เฮ้ยอย่างเนียนนะทุกคน <laughs> เอามาลุ้นกันนะว่าเจ้าของบ้านจะเข้ามาเจอไหมจะเห็นว่าเจ้าของบ้านเนี่ยยืนอยู่หน้าบ้านนะชื่อว่าซ้อนั่นไงคนนี้คือเจ้าของบ้านแน่นอนตอนนี้เราก็มาลุ้นกันว่าเจ้าของบ้านเนี่ยจะเข้ามาในบ้านไหมเข้ามาสักทีสิจ้ารอนานแล้วนะยืนทำอะไรกันอยู่หน้าบ้านน่ะตากแดดไม่ร้อนหรอเพราะเราก็อยากรู้ไงว่าเราจะเป็นเก้าอี้ที่เนี่ยอ้าวซ้อลบบ้านไปแล้วอ้าวโห โอ้ยอุตส่าห์แบบว่าเนียนเข้ามาในบ้านได้แล้วงั้นเราก็มาบ้านหลังนี้ดีกว่ารู้สึกว่าเธอคนนี้กำลังเพิ่งสร้างคฤหาสน์ด้วยเจ้าของบ้านอยู่ตรงนี้เธอกำลังเพิ่งสร้างคฤหาสน์เอาแหละงั้นเดี๋ยวเราจะแบบเนียนๆเข้าไปแล้วกันนะเพราะว่าเราจะเนียนเข้าไปเป็นเก้าอี้ในบ้านเธอตอนนี้เธอเข้าบ้านไปหรือยังเราสไลด์มาแล้วอ่าอุ้ยอุ้ยอุ้ย จะบอกว่าเธอเห็นเราตั้งแต่แรกแล้วว่าแล้วเราก็โดนแบนเอาเฮ้ย หัวเก้าอี้หายและนี่เลยเราก็โดนเธอแบนเรียบร้อยนะเพราะว่าเธอเห็นเราก็เลยลองถามเธอไปว่าเธอต้องการเก้าอี้ไหมจ๊ะแต่ปรากฏว่าเธอก็เต้นไม่สนใจเลยโอเคได้จ้าไม่ต้องการเก้าอี้ก็ได้จ้ามาบ้านนี้แหละมาเพราะว่าบ้านนี้คือคนไทยชื่อว่าไม้หันอากาศรอเรือพอพานสระอือนอหนูดอเด็กสอเสือถอถุงอ่านว่าอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเจ้าของบ้านชื่อว่าพี่หอมพี่หอมอยู่บ้านหรือเปล่าไม่รู้นะแต่แอบเนี่ยเข้าไปในบ้านก่อนละกันแล้วเราก็เข้ามาในบ้านพี่หอมแล้วอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หอมอยู่บ้านพี่หอมอยู่บ้านเดี๋ยวนะต้องไปเนียนตรงโต๊ะกินข้าวบ้านมืดมากเลยพี่หอมแล้วตอนนี้เจ้าของบ้านก็เปิดไฟแล้วยังไงดีเออเดี๋ยวว่าลองเนียนตรงนี้ละกันนะโดยการที่เราเป็นเก้าอี้แล้วก็มานั่งบนเก้าอี้อีกทีหนึ่งมาลุ้นกันว่าเจ้าของบ้านเนี่ยถ้าเกิดลงมาเจอเราแล้วเนี่ยเธอจะสงสัยไหมว่ามีคนแอบเข้ามาในบ้านเธอเฮ้ยมาแล้วนี่ไงพี่หอมพี่หอมมาแล้วเฮ้ยพี่หอมไม่สังเกตเห็นเรานั่นไงเธอออกไปแล้วแล้วเธอก็ล็อกบ้านด้วยแล้วพี่หอมก็ไปแล้วเอานอกจากจะไม่สังเกตเห็นเราแล้วพี่หอมยังขังเราไว้ในบ้านอีกว่าไงจ๊ะจะลองมานั่งฉันเหรอจ๊ะฮะอยากนั่งเก้าอี้เหรอ <laughs> ดูเหมือนกับว่าเธอคนนี้อยากจะลองมานั่งเก้าอี้นะอ๋อนั่งไม่ได้หรอกจ้าเราเป็นเก้าอี้ปลอมจ้าแต่ว่าเธอก็ยังพยายามที่จะนั่งเก้าอี้นะโอเคนั่งได้ไหมล่ะโอเคนั่งได้ไหมก็นั่งไม่ได้อ่ารู้สึกว่าเธอพยายามที่จะนั่งเก้าอี้นะว่าแต่ใครขออุ้มเนี่ยอ๋อเธอขออุ้มอ่ะอ่ะตัวนี้นั่งได้แล้วเออตัวนี้เหมือนกับว่าเธอนั่งได้นะ <laughs> พอเธอขอเราอุ้มเนี่ยดูเหมือนกับว่าเธอกำลังนั่งเก้าอี้อยู่นะแต่ว่าเก้าอี้ไม่ฟรีนะจ๊ะนี่เก้าอี้นี้ประมาณอ่าสิบดอลลาร์แล้วกันนะสิบดอลลาร์จ้ะอ่ะโอ้เธอควักตังค์ให้เลย <laughs> ควักตังค์ซื้อเก้าอี้เลยเป็นไงล่ะความอยากได้อุ๊ยแล้วเธอก็ส่งเงินให้เราจริงด้วยอ่ะเธอส่งเงินให้เราแล้วแล้วเก้าอี้แบบเราก็ได้เงินมาแล้ว <laughs> เธอจะนั่งจะยืนหรือว่าจะทุบเก้าอี้แล้วแต่เธอเลยเพราะว่าเธอได้ซื้อเก้าอี้ไปแล้วมันคือเก้าอี้วิเศษใช่ไหมเธอถึงอยากได้หลังจากที่เธอซื้อเก้าอี้ไปแล้วเธอก็มัวแต่ยืนมองจ้าเธอซื้อเก้าอี้แล้วอ่ะแล้วไงจ๊ะเธอก็เอาเราไปตั้งไว้ในบ้านสิจ๊ะแล้วตอนนี้เธอก็ได้มาทำการสร้างอพาร์ตเมนต์เธอจะพาอ้าวเดี๋ยวนะไม่สร้างก็เหรออ้าว ไม่สร้างแล้วเหรอ อ๋อ จะไปสร้างแบบพรีเมียมด้านบน โอ้โห เห็นแต่งตัวแบบนี้แอบรวยเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนกับว่าเธอจะมาสร้างเพนท์เฮาส์ วี ไอ พี อะอะไรนะ เธอบอกว่า นี่ นี่เธอช่วยสร้างบ้านเพนท์เฮาส์ วี ไอ พี ให้หน่อยเด้อ้าว เดี๋ยว <laughs> แล้วเธอรู้ได้ไงเนี่ยว่าเรามีเพนท์เฮาส์ วี ไอ พี อ่ะ สร้างให้ก็ได้อ่ะ แล้วคราวนี้เราก็ทำการสร้างให้เธอเลยนะ แล้วตอนนี้เราก็สร้างเพนท์เฮาส์ วี ไอ พี ให้กับเธอแล้วเข้ามาเลยจ้ะ อ่ะ สรุปว่าเราต้องมาสร้างให้เธอเหรอเนี่ย <laughs> แล้วเธอก็บอกว่าขอบคุณนะ ขอบคุณมากๆจ้า แล้วเราก็ทำหน้าที่เป็นเก้าอี้โดยการที่เราต้องมานั่งตรงโต๊ะตรงนี้ เพราะว่าเราต้องเล่นในสมบทบาท เพราะเราคือเก้าอี้ เอาแหละ ฉันคือเก้าอี้พิเศษ ฉันได้ให้สิ่งที่ต้องการกับเธอแล้ว โดยการสร้างเพนท์เฮาส์ วี ไอ พี ให้ งั้นฉันขอตัวไปหาเจ้าของคนอื่นก่อนแล้วกันนะ ต่อไปเรามาที่บ้านหลังนี้กัน เพราะแอบเห็นว่ามีคนอยู่ในบ้านนะ เราก็ต้องมาบ้านที่มีคนอยู่ในบ้าน มันถึงจะสนุก ขอเปิดบ้าน เอ๊บ ของเงียบๆอุ้ย อยู่ปะเนี่ย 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 ขอเป็นเก้าอี้ตรงนี้แล้วกัน อึ๊บ โอเค เอ้ย เนียนอยู่นะ เอ้ย เนียนไหมจ๊ะอุ้ย นี่ไงเจ้าของบ้านลงมาพอดี ไปไหนอะไปแล้วเหรอ เอ้า ดูเนี่ยเธอไม่น่าสังเกตเห็นเรานะ แล้วเราก็มาเจอเป้าหมายใหม่ เจ้าของบ้านคือผู้ชายเสื้อลายคนนี้ เอาแหละ เดี๋ยวเราจะแบบว่าเนียนๆเข้าไปตั้งเก้าอี้ในบ้านเขานะ ก่อนที่เจ้าของบ้านจะขึ้นมาบนบ้าน เดี๋ยวขอตั้งตรงไหนดีให้มันเนียน เธอตรงนี้เนียนนี่ โอ้ยังเนียนเลย งั้นเราก็จะจุดบึ้มเรียกร้องความสนใจแล้วกันนะ บึ้ม อ่า ได้ยินไหมเนี่ย เจ้าของบ้านจะได้ยินหรือเปล่า แต่เจ้าของบ้านก็ไม่ขึ้นมา หรือว่าต้องใช้วิธีนี้ โดยการแบบว่าปล้นก่อนแล้วกันนะ มา ตู้เซฟบ้านหลังนี้อยู่ในนี้ อ่า เรียกร้องความสนใจเจ้าของบ้านก่อน บึ้ม เรียบร้อย เฮ้ย เจ้าของบ้าน เอ้า มาแล้ว <laughs> เจ้าของบ้านมาไวมากอ่ะ โอ้ แต่ว่าตอนเนี้ยเราเป็นเก้าอี้ที่ชิดผนังเลยแหละ มาลุ้นกันว่าเจ้าของบ้านเห็นไหมเฮ้ย เจ้าของบ้านเดินไปไหนแล้ว เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเอ้ย เจ้าของบ้านไม่เห็น เอาดิ เนียนปะล่ะ เจ้าของบ้านก็มัวแต่ยืนคุยกับสาวนั่นแหละ เออ ไม่ได้สนใจเก้าอี้เลย งั้นเดี๋ยวเราแกล้งมาเป็นเก้าอี้ตรงนี้ดีกว่า ฟึบ อ่า นี่แกล้งเป็นเก้าอี้ตรงนี้ เนียนอีก อ่า เห็นไหมเจ้าของบ้านเห็นไหม เห็นไหมว่ามีเก้าอี้เพิ่มมาตัวหนึ่ง เห็นไหมจ๊ะ เจ้าของบ้าน เก้าอี้เพิ่มมาตัวหนึ่งจ้า ขอให้เห็นเธอนะ อยากให้นายเห็นมากเลยเนี่ย ดูดิ เราหันหัวขนาดนี้ ยังไม่สังเกตอีกเหรอ คือเจ้าของบ้านจะเห็นกี่โมงเนี่ย ถามจริงว่าเจ้าของบ้านจะเห็นกี่โมง แดงแต่แดงแตงแต่แดงแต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 ่แดงแตงแตงเห็นยัง เห็นยัง อ่า ก็ยังไม่เห็นอีก โอ้โห เป็นไงล่ะ เก้าอี้ดนตรีของแท้ <laughs> และตรงนี้ก็มีคนมาเปิดร้านอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอแบบว่าเป็นเก้าอี้เนียนก่อน อุ๊ย อย่างเนียน <laughs> เหมือนเป็นร้านปิ้งย่างอะไรแบบเนี้ย นี่ไงเก้าอี้เสริม <laughs> แต่ดูเหมือนกับว่าเจ้าของร้านก็สงสัยอยู่นะว่า เอ๊ะ มันเก้าอี้นี้มันขยับได้นะเฮ้ย ตอนนี้เราก็นิ่งไว้ก่อน เราจะไม่ขยับ นิ่งไว้ก่อน อุ๊ย <laughs> โอเค นี่นายแบนเก้าอี้เหรอฮะ ใครไม่เคยเห็นเก้าอี้โดนแบนก็มาดูที่นี่ซะ เอาล่ะทุกคนจะบอกว่าคลิปนี้สนุกมากเลยแล้วก็ฮามากกับการที่เราเนี่ยได้ใช้ตัวละครมาใหม่ เป็นตัวละครเก้าอี้ ในคลิปหน้าก็มาลุ้นกันนะว่าพี่นิวเนี่ยเอาตัวละครแปลกๆใหม่ๆ อะไรมารีวิวแล้วกัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆ นายคนเมื่อกี้แบนแล้วใช่ไหม มา เดี๋ยวเราลองแบบว่าขายเก้าอี้ตัวนี้หนึ่งร้อยดอลมันคือเก้าอี้ที่เดินไปเดินมาได้นะนายนะ สนใจไหมหนึ่งร้อยดอลใส่ว่าหนึ่งร้อยดอลไม่ซื้อไปเลยฟรี ฟรีแล้วเนี่ยไม่ขายและฟรีเลย เอาไปเลยฟรีฟรีเก้าอี้ตัวนี้ เราเห็นว่าร้านนายเก้าอี้เยอะมากอะยังไง เอาเข็นไปไหนอะ <laughs> โอ้ ปรากฏว่าเขาเป็นเพื่อนบ้านกันสองคนนั้นนะ เราก็เลยโดนแบนสองบ้านไปเลยจ้าทำไมพวกนายใจร้ายกับเก้าอี้จังล่ะ เราเป็นเก้าอี้ที่น่ารักขนาดนี้ ดูตาเราสิบ้องแบ้วขนาดไหน